อย่างกรณีล่าสุดที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกสั่งปลดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างโดยให้เหตุผลว่าเอื้อพวกพ้องในการรับจ้างกำจัดขยะแถมยังไม่ได้ประกอบอาชีพกำจัดขยะโดยตรงด้วยแต่เรื่องนี้ยังมี2มุมที่ต้องรับฟังครับ นี่เป็นหนังสือคำสั่งจังหวัดพิษณุโลกนะครับลงนามโดยนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้ว่าที่ร้อยตรีธรรมนูญเท้าหายนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกร่างอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการกรณีที่ไปทำสัญญาจ้างเหมาบริการกำจัดขยะมูลฝอยในปีงบประมาณ 2557 ลักษณะแบ่งซื้อแบ่งจ้างมีการลดวงเงินให้ต่ำลงเพื่อที่จะสามารถจ้างพวกพ้องของตนได้ อีกทั้งผู้รับจ้างก็ไม่ได้ประกอบอาชีพรับจ้างกำจัดขยะโดยตรงซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการมีผลตั้งแต่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ต้องฟังสองฝั่งนะครับว่าที่ร้อยตรีธรรมนูญบอกว่าการถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่งหน้าที่ไม่ได้มาจากเรื่องของการให้การสนับสนุนให้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่จนมีบุคคลบางกลุ่มไปรวมตัวชุมนุมประท้วงที่ศาลากลางจังหวัดพิษณุโลกเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยเชื่อว่าตนเองไม่ได้ทำผิดกฎหมายและไม่ได้ทุจริต เรื่องดังกล่าวมีการทำสัญญาต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2552 และคณะอนุกรรมการไต่สวนของปปช.ก็เข้ามาสอบระบุแล้วว่าไม่มีความผิดแต่ปปช.ภาค 6 กลับมีหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้มีคำสั่งพ้นจากตำแหน่งจึงได้เข้าไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวที่ศาลปกครองพิษณุโลกให้คุ้มครองให้กลับมาทำหน้าที่ต่อไป ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีกลุ่มมวลชนเดินทางไปชุมนุมประท้วงนะครับหลังจากมีความพยายามจะให้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะในพื้นที่ตำบลบ้านกร่างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็เกรงว่าจะมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ยังไม่มีการทำประชาคมในพื้นที่อย่างทั่วถึงแต่ก็มาเกิดกรณีที่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้ลงนามให้นายกอบต.บ้านกร่างคนที่สนับสนุนให้มีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าขยะมูลค่ากว่า 1,800 ล้านบาทให้พ้นจากหน้าที่ไปก่อนครับ